พบกับพัดลมไร้สายค่ะที่ชาร์จแบตเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงแต่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันไปเลยจ้า
โอ้โห
และสำหรับคลิปนี้นะคะ เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้นะนี่เรียกได้ว่าเป็นการลดล้างสต็อกที่ใหญ่ที่สุดราคาดีที่สุดนะคะบอกเลยว่าราคาดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ครับ โอ้โห
ก่อนที่จะไปดูสรรพคุณของเจ้าตัวนี้ เราไปพูดถึงโปรโมชั่นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะบอกแล้วว่าลดล้างสต็อก เรื่องราคาหายห่วงได้เลย จากปกตินะคะหนึ่งแถมหนึ่งเราขายอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้ราคานี้บอกแล้วลดล้างสต็อกไม่ขายแน่นอนจ้ะ วันนี้เอาไปเลยฟังราคาดีๆนะ จับหูไว้เลย ราคาเพียงแค่ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บา
โอ้โห
ท โอ้โห ราคาแบบตกใจมากว่าราคาใจลงมาอยู่ตะตุ่มเลยตอนได้ยินราคานะคะ แต่ว่าคุณจะตกใจกว่านี้ค่ะ ถ้าได้ฟังฟังก์ชันรวมถึงดีไซน์ของเขานะคะ ดีไซน์เขามินิมอลนะคะ แล้วก็วางตรงไหนก็ดูน่ารักตะมูตะมีไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คุณสามารถพกพาเขาไปได้ทุกที่นะคะ จับใส่กระเป๋าแบบนี้ได้เลยคุณจะพาไปทะเลไปขึ้นเขาลงห้วยที่ไหนได้หมดเลยค่ะ
โอ้ ย ดีมาก
หรือว่าบางทีไปทำงานไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนะคุณ บางทีร้อนๆอากาศประเทศไทยแบบนี้นะคะ ใส่กระเป๋าแบบนี้ไปสบายใจแน่นอนค่ะ หายห่วง ไม่มีเป็นลมค่ะ รวมถึงนะคะ ความแรงของเขาค่ะ สามารถปรับได้มากถึง สาม ระดับค่ะ ลมแรงพัดได้ไกล ไม่มีเสียงดังค่ะ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานเขาก็สามารถปรับได้ถึง สาม แบบ จะเป็นตั้งโต๊ะแบ่งเพื่อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะพัดให้ตัวเองนะคะ หันมาตั้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าคุณจะอยากได้แบบมือถือแบบนี้ เอาไว้พัดแบบนี้เดินไปไหนมาไหนใช้งานสะดวกสบายแบบนี้ ใช้งานได้เหมือนกันจ้า ใครฟังมาขนาดนี้แล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้พัดลมสักหนึ่งเครื่องนะคะ เป็นเพื่อนคู่ใจวันนี้คุณเอาไปเลยสองเครื่องอย่างที่บอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ วันนี้เอาไปในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
โอ้โห
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณว่าถูกแล้ว ยังไม่พอค่ะ เรามีบริการหลังการขายพร้อมประกันหลังการขายให้คุณอีกด้วย รวมถึงวันนี้ค่ะ คุณยังไม่ต้องจ่ายเงินเราเดี๋ยวเราไปส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยเลย
ที่นี้ที่เดียวที่ให้คุณได้มากขนาดนี้และคลิปนี้คลิปเดียวค่ะ ที่ลดราคากันแรงขนาดนี้ ฟังมาขนาดนี้แล้วตัดสินใจกดซื้อได้เลย